เอาเลยครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีน่าฟีไฟที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมรับช่อง 1998 Za เยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่แน็กคนเดียวเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ซีซั่นที่ 44 นะครับประจำเดือนมกราคมก็จะเข้ามานั่นเองนะครับที่สำคัญในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในแบบตัวเต็มสำหรับไฟพาร์ทสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับซีซั่นที่ 44 ประจำเดือนมกรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีน้องๆถามกันเข้ามาว่าพี่มันมีท่าทางหรือเปล่ามีอะไรพิเศษเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับรับรองว่าในคลิปนี้มีคำตอบนั่นเองแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งกด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับเพื่อการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับผมเนาะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรีวิวเปิดตัวในส่วนของสิทธิ์ไฟพาสสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 44 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของของกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ศูนย์ขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของ skin รถที่ผ่านมาอย่างที่น้องๆได้เห็นไปนะครับเนาะแล้วก็10ขั้นสายเติมจะเป็นในส่วนของ skin คา98นะครับเหมือนเดิมสำหรับเจ้าตัว skin ปืนนะครับผมก็จะไม่มีในส่วนของค่าสถานะนะครับแล้วก็ในส่วนของ15ขั้นสายเติมจะเป็นแฟชั่นชุดผู้หญิงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเป็นเสื้อแขนยาวแหวกอกนะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงไฟพาร์ทที่ 44 เดือนมกราที่จะเข้ามานี่แล้วก็ที่สำคัญสำหรับซีซั่นนี้นะครับเขาเรียกง่ายๆว่าเหมือนแบบเอเลี่ยนจิ๋วบุกโลกอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ 40 ขั้นสายฟรีนะครับจะเป็นในส่วนของเซ็ตผู้ชายนะครับผมจะเป็นเสื้อแบบคล้ายๆกับเสื้อแขนแบบ3ส่วนนะครับเนาะแล้วก็ลาย skin นะครับทั้งข้างหลังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับหัวมนุษย์อวกาศนะครับผมหรือว่าแบบเป็นชุดมนุษย์อวกาศนะครับแล้วก็เป็นกระโหลกอยู่ทางด้านในนะครับนี่ชุดเต็มๆก็ประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะสวยหนูอยู่นะครับผมเนาะสำหรับสีนั่นเองนะสีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกลมกลืนกันนะครับผมเข้ากันนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของ 40 ขั้นสายฟรีนั่นเองแล้วก็ 50 ขั้นสายเติมนะครับสำหรับไฮไลท์ชิ้นที่1นะครับผมสำหรับเซตนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงนะครับรองเท้าแล้วก็หมวกนะครับผมเนาะในส่วนของหมวกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเอเลี่ยนนะครับกำลังบังคับอยู่นะครับอยู่ข้างในนะคือแบบมันเท่มากๆนะครับสามารถนำไปใช้กับ ชุดอื่นได้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับมีใครชอบบ้างจัดมาบวก1มานะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ50ขั้นสายเติมนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของแฟชั่นชุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทางด้านอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลตามปกติเลยนะครับเนาะลองลงมา80ขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของ skin ปืน MAG7 นะครับหรือว่าลูกซอง auto นะครับสำหรับลายนี่ข้างหลังเขียนว่า bomb นะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยเป็นสีแบบคล้ายสลิมนะคือแบบรวมทุกสีนะครับแต่มันมีความกลมกลืนที่เข้ากันอ่ะทุกคนคือมันสวยนะครับแต่ที่น่าเสียดายก็คือมันไม่มีค่า stat หรือว่าค่าสถานะนะครับผมในส่วนของ skin ปืนนะครับผมนี่อันนี้ก็เอามาให้ดูกันแบบเท่ๆก่อนเลยนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับต่อไปนะครับผมนี่พลาดไม่ได้เลยสำหรับ100ขั้นสายฟรีนะครับจะเป็นในส่วนของเสื้อยืดของทางด้านผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผมใส่ได้ทั้งคู่นะครับผมนี่สำหรับลายเนี่ยจะประมาณนี้เลยเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับเหมือนเดิมอาจจะไม่ซ่อนเกาะนะครับผมนอกในส่วนนี้นะก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับเนาะแล้วก็รองลงมานะครับทางด้านต่อไปนะครับ100ขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้าน airboard นะครับจะเป็น airboard คล้ายๆกับอุกกาบาตกำลังจะชนโลกอะไรประมาณนี้มีเอฟเฟกต์แบบ เหมือนแบบผ่าบรรยากาศเขาเรียกอะไรอ่ะผ่าชั้นบรรยากาศออกมานะครับทำให้เกิดไฟลุกนั่นเองนะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับ airboard ใหม่ซีซั่นที่44 เดือนมกราที่จะเข้ามานั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบนเนอร์นะครับผมเนาะต่อไปนะครับผมสำหรับไฮไลท์นะครับผมสำหรับ125 ขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของ skin ระเบิดตัวนี้เลยในทางด้านเอฟเฟกต์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะชวบชวบลันลันลาเลยนะครับผมเนาะก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีทั้งรูป โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็หินแปลงร่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีกล่องในส่วนของทางด้านกล่องอัพ skin ปืนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะครับสำหรับของเสริมนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับที่มีเข้ามาพิเศษนะครับก็จะเป็นในส่วนของ150ขั้นนะครับแต่เป็นของสายเติมสำหรับสายเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกล่องดวงใจนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่สวยนะครับเป็นเหมือนยานอวกาศจิ๋วนะครับผมที่กำลังจะโลดแล่นอโยนทยานนะครับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมแบบคือบอกเลยนะครับว่าซีซั่นนี้ต้องเติมนะคือต้องเติมสำหรับใครที่ชอบเติมอยู่แล้วนะครับต้องจัดกันนะครับคือคุ้มมากๆเลยชุดมันแบบ อนาคตนะครับต้องแบบไม่ต่างกับหมวก F แน่นอนมันต้องแลนะครับผมพี่คิดว่าแบบมันสวยนะครับสำหรับซีซั่นนี้เนาะแล้วก็สำหรับ200ขั้นสายฟรีนะครับจะเป็นในส่วนของกระเป๋าตัวนี้เนาะสำหรับรายกระเป๋านะครับพอดูได้นะครับผมจะบอกว่าสวยไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับสำหรับกระเป๋าของสายฟรีแต่สำหรับของสายเติมนะครับคือเท่เลยนะครับเนาะสำหรับของสายเติมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับปีกหรือมันเขาเรียกอะไรคล้ายๆกับเครื่องร่อนนะครับผมเนาะแต่สำหรับสายฟรีเนี่ยมันเฉยๆนะครับสำหรับรายนะอันนี้จะเป็นสายเติมนะครับเลเวล3นะครับเห็นไหมมันจะคล้ายๆกับเครื่องร่อนมีปีกอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเจ็ตอะไรประมาณนี้พี่ก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับผมเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับผมนี่เป็นเหมือนเครื่องร่อนไอพ่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เลเวล2นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้แบบกิ๊กก๊อกสักนิดนึงแล้วก็เลเวล1เนี่ยเหมือนแบบอะไรเนี่ยเหมือนอะไรเกาะหลังนะครับแต่เลเวล3เนี่ยคือสวยมากนะครับยอมรับจริงแล้วก็ต่อไปนะครับไฮไลท์พิเศษนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับ 25 ขั้นสายเติมนะครับก็จะเป็นสำหรับเซตนี้เลยนะครับเหมือนกันก็มี 4 อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกนะครับผมนี่แต่สำหรับหมวกค่อนข้างที่จะสวยเลยสำหรับผู้ชายเนี่ยมีสัญลักษณ์แบบสายฟ้าด้วยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 44 นะครับประจำเดือนมกรานะครับที่จะเข้ามาภายในไม่ถึงอาทิตย์แล้วนะครับเนาะใครชอบบ้างนะครับอย่าลืมมารายงานตัวกันด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับในส่วนของไฟพาสสิทธิ์ขั้นสูงนะครับซีซั่นที่ 44 ประจำเดือนมกรานะครับแล้วก็สำหรับเดือนกุมภานะครับซีซั่นที่ 45 นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับอดใจรออีกไม่กี่วันแบบตัวเต็มนะครับผมแต่บอกก่อนสรุปเลยซีซั่นที่ 44 นะครับไม่มีท่าทางนะครับน้องๆเนาะไม่มีท่าทางนะครับสำหรับคนที่ชอบท่าทางในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงต้องเสียใจไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรรอดูซีซั่นหน้าว่ามีหรือเปล่านั่นเองขอ spoil ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมก็จะมีในส่วนของ top up นะสำหรับ top up ตัวนี้นะครับเติม1เพชรรับ skin คู่หูนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยเลยสำหรับ skin คู่หูตัวนี้นะครับผมนี่เอฟเฟกต์แบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมุงมิงเลยนะครับแต่ถ้าครบ199 รับไปเลยเจ้าหมวกตัวนี้นะครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองนะครับผมเนาะเอาละครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย